ราคา 250 บาท ค่าส่ง35 บาท รวมแล้วเป็น 285 บาทครับผม แต่เมื่อกี้ผมแกะดูแล้วครับ พอดีวิดีโอบันทึก ลืมกดอัดนะครับตอนแกะนะครับ เนี่ยครับ ผมแกะไปเมื่อกี้เลยแต่มาดูวิดีโอแล้วลืมกดอัดนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่รีวิว ให้ดูครับ ข้างในมีอะไรบ้างครับผม มันจะมีคู่มือครับผมคู่มือภาษาอังกฤษ ตัวนี้ราคา 250 บาทนะครับ ย้ำ250 บาท จะมีคู่มือครับ มีฝาครอบ แล้วก็มีใบมาให้5ใบครับผม ใบตัด5ใบ แล้วก็จะมีตัวด้ามจับครับผม ด้ามจับเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็มีตัวเครื่อง แล้วก็มีตัว ล็อกอันนี้ครับ ก่อนครับผม แค่นี้ครับ ราคา 250 บาท คุยกันก่อนครับ คือ กล่องที่เขาแพ็คมาคือเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาพลาสติกหุ้ม แล้วก็เอา กระดาษปิดไว้ข้างบนนะครับ ซึ่งผมมองดูแล้วผมว่ามันไม่โอเคครับผม ดูครับ ยับยุยี่ ฉีก เนี่ยครับ น่าจะใส่กล่องดีๆ ลูกค้าน่าจะ มีความเชื่อใจ มากกว่านี้ครับผม แต่ ดูข้างในแล้วก็โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรเสียหายมากมาย ไม่มีเลยครับ ตอนนี้ก็ ผมจะลองประกอบดูนะครับ ว่ามันจะมีรูปร่างหน้าตาประมาณไหน ตอนนี้ ประมาณนี้ครับ แต่ตอนนี้ผมยังจะไม่ใช้งานนะครับ เดี๋ยวจะไปทดสอบอยู่ที่บ้านครับผม ประมาณนี้ครับ แล้วก็ใบอีก5ใบ แต่ความทนทานไม่รู้ว่าจะใช้ได้นานแค่ไหนแต่ ถ้าไม่ ผมเป็นอะไรบางอย่าง โอ้โห รู้สึกว่ามันจะร้าวแล้วครับ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะ นะครับชัดเลย ตรงนี้นะครับ มีรอยแตกร้าว เดี๋ยวผม ร้าวไปถึงข้างในเลย นี่ครับมาถึงข้างในนี่เลย ก็ตามราคาครับ ต้องมาลองใช้งานดูครับว่ามันจะใช้งานได้ทนทานแค่ไหน แต่ผมเห็นตำหนิไปแล้วครับ คือตัวนี้คือรอยแตก รอยแตกไม่รู้ว่าเป็นที่ขนส่งหรือว่าเป็นมาจาก โรงงานนะครับ ตัวนี้ เพราะกล่องก็บุบบี้มา โอเคครับยังไงเราไปลองกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็มาทดสอบกับเครื่องตัดหญ้าครับตัวนี้คือ ใบตัดหญ้า แล้วผมสรุปอีกทีครับ คือหินเจียในราคา 250 บาทนี้มันก็ ใช้ได้พอประมาณหนึ่งครับ แต่มันจะ ถ้าเราไปใช้ในที่ที่มันงานหนักกว่านี้เรา ก็กลัวมันจะเกิดอันตรายขึ้นนะครับ เนื่องจากไอ้ในโครงสร้างมันมีรอยแตกร้าวไปแล้ว ตัวนี้มันก็เหมาะสมกับราคาครับ 250 บาท รวมค่าส่งก็ 35 บาท รวมแล้วมันเป็น 285 บาท มันก็ยังโอเคครับใช้งานได้ใช้เจีย นิดๆหน่อยๆอย่างเจียใบตัดหญ้าอย่างเงี้ยครับ คือใบตัดหญ้ามันต้องเจียทุกวันนะครับ มันก็ใช้งานได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าจะให้หนักๆเลยคงยากครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ยังไงคลิปนี้ก็ ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ